ห้องทอง ห้องทองจะค่ำจ้ะพี่น้อง <laughs> จะมาห้องทองคำใหญ่เถอะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาพบกันอีกแล้วค่ะก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องกินส้มตำปลาเผาจ้าพี่น้องจ้า
ตำสั่วเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศแบบดีเลยจ้าพี่น้องจ้าฝนตก
ผมพัดวีวีพี่น้อง
เออฝนตกครึมๆเนาะไม่แดดแล้วก็ลมดีดี
ปลาเนื้อขาวๆพี่น้องครับ
สิได้ยินเสียงลมเลยนี่พี่น้อง้
โอ เนี่ย
เนาะพี่น้องก็สิได้ยินเสียงลม บ่เป็นหยังมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า
ลมแห้งโอ้ลมแห้งสุดเนาะ
อืม เอาขอบ่
ปิดไว้ก่อน ปิดอยู่บ่บ่
กินโลด อ่ะ ไปได้บ่ต้อง
จิ้มสักก่อนจะค่ำเข้าห้องทองจะค่ำแล้วพี่น้องเนาะ
กินเป็นแบบเมี่ยงก็ได้หรือว่าเป็น เอ่ออันนี้ก็ได้นะคะทุกคน
ห้องทองจะค่ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอห้องทองกันครับ
ห้องทอง
อืม
อืม โอ้ยห้องทองก็ค่ำจ้ะพี่น้อง <laughs> จะมาห้องทองคำใหญ่เถอะมีน้ำจิ้มน้ำด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
อืม
อืม
อืม อืม อืม
เอา ตำเส้นข้าวปุ้นนำบ่
รายการตำซั่วเนาะ
อืม
ตำซั่วปลาเผา แซ่บ
อืม
แซ่บป่ะ
อืม ไป หิวข้าว
หิวเนาะ อื้อหือ
มื้อนี้เขาเจ้า เฮ็ดห่อข้าวตัวนี้
เฮ็ดคอเขาเป็นบ่
อืม
เขายังก็เขาจะเอิ้น พอเขาลงวัดนะพี่น้อง
ไปรับดินบ่ ข้าวสากบ่
ใจ เฮ็ดหยังเนาะยาย เขา ยาเขาสากบ่หรือจังไดเนี่ยล่ะพี่น้อง
เฮ็ดคุปีแต่ว่าเอิ้นชื่อบ่ถูกเนาะ
อืม
แม่ก็พาเฮ็ด แม่ระวัง อื้อหือ
อืม
อืม แม่ก็ว่าถ้า อั่น ถ้าโตบ่เฮ็ด พ่อโตก็บ่ได้กินเนาะ เพราะว่าเบียร์กับหนุ่ย อั่น กำพร้าพ่อเนาะพี่น้อง พ่อโตก็บ่ได้กินเพิ่นว่า
อืม
ต้องเฮ็ด
คันบ่เฮ็ดก็เพิ่นก็สิท่าลูกนั่นแหละครองลูกเพิ่นว่า
อืม
อันนี้
ผู้เฒ่าว่า
เป็นคำมาแต่สมัยก่อนพี่น้อง สมัยพ่อแต่แม่แต่ตาแต่ยายพู้นล่ะ
แต่ดีนะ
บ่เฮ็ดก็พ่อแม่ก็สิมาหาว่าไสน้อกองของลูกไสน้อกองใดน้อของลูก มีชื่อบ่น้อเขาเจ้าสิเอิ้นเอาชื่อว่าซั้นเขาเจ้าว่า
แม่น
เอิ้นเอาชื่อเด้พี่น้องนั่นนั่นนี่เพิ่นก็ท่าแล้วท่าอีกเพิ่นลางคนลูกบ่มาก็น้ำตาไหลยางน้ำตาย้อยยางๆเด้อพี่น้องครับท่าข้าวกับลูกติเฮ็ดจั่งใดเนาะปีหนึ่ง
เบิ่งแต่อันนั้นเนาะ
ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเบิ่งลำก่อนนำ
ลำเรื่องต่อกลอนน่ะ
ลำเรื่องต่อก่อนจนว่า จนว่าไอ้ติดนะครับพี่น้อง อืมผู้ใดเฮ็ดแหน่พ่อแม่ก็ดีใจได้กิน
อยู่บ้านนี่แม่ย่าว่า ตอนแรกเบียร์บ่รู้เนาะพี่น้อง เราก็สั่ง อ่า เฮ็ด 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 เขาเรียกเฮ็ดชุดหนึ่งเนาะ
อืม
สิ สิเอาไปยายกับหนุ่ย แม่ว่าบ่ได้
ลูกไผลูกมัน
อืม ลูกไผลูกมันว่าซั้น
เห็นบ่
พ่อเอ่อ ลูกไผลูกมัน
พ่อไผพ่อมันลูกไผลูกมันแม่ไผแม่มันนะพี่น้อง
อืม ถ้าถ้าหนุ่ยเฮ็ด หนุ่ยเฮ็ดกองของหนุ่ยจั่งซี้ก็ อั่น พ่อเพิ่นก็ได้ ถ้าเราเฮ็ดกองของเรา พ่อเราก็ได้กินจั่งซี้นะ ก็เลยต้องทำ
ผู้ใด ผู้ใดบ่เชื่อผู้ใดบ่เชื่อบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องมันเป็นความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดมาแต่ตาแต่ยายแต่ทวดเนาะ
โบราณ เที่ยงคืนก็จะประมาณห้าทุ่มเนาะ อ้วนเนาะ เพิ่นว่าประ
มันเป็นมันเป็นประเภท
ประตูผี
อืมเที่ยงคืนพุ่นน่ะ
ประตู ประตูผีเที่ยงคืน เพิ่นก็สิเอาของเรานี่ก็สิมีพระ อู้ คนมาหลายหลายพี่น้องจ๋า
มันเป็นประเพณีของภาคอีสานนะอ้วน
คือเอาง่ายอยู่บ้านหนุ่ยนี่คือทุกบ้านต้องไปวัดตอนห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วก็เอาห่อข้าวน่ะ เอาไปสวดก่อน
ไปสวดเด้พี่น้องเขาเจ้าสวด
เอาไปกองกัน
เจ้าสวดอย่างดี
ในใน ใน ในลานวัดน่ะนะ ก็สิมีพระเพิ่นมาสวด สวดโดน สวดจนเที่ยงคืนเนาะป๊าเนาะ ประตูเขาเพิ่นบอกว่าประตูผีเที่ยงคืน ก็สวดจนฮอด อั่น เที่ยงคืนจ้ะ แล้วก็จั่งเอาห่อข้าวไปยายไผยายมัน
แต่ว่า สิเป็นทุกทุกจังหวัดบ่นะพี่น้องแต่บ้านผมมันเป็นภาคอีสานนี่บ่ฮู้ว่าสิสิสิทุกจังหวัดบ่อ่าอุบลบ่มี
อุบลไม่มี อุบลมีแต่ว่าอุบลไม่ได้ทำแบบนี้
อืมคันบ้านพี่น้องคือกันกับบ้านผม
ป๊าจำได้ไหมที่อุบลอ่ะ จะเอาไป บางทีก็ไว้หน้าบ้านบางทีก็เอาไปไว้
อืม
กำแพงวัดแต่จะไม่มีสวดที่อุบลอ่ะ ไม่มีสวดตอนกลางคืน
พี่น้องบ้านไหนคือกันบอกกันเลยเด้อครับ <laughs> ว่าเรามาแชร์ความคิด ให้กันฟังเนาะ
อืม
เว้าสู่กันฟัง
บ้านไหนเฮ็ดแบบนี้ เอามาบอกให้กันฟังเลยด้วยค่ะใส่คอมเมนต์ด้วยพี่น้อง คอมเมนต์บอกนะ
มันเป็นประเพณีที่แบบ ห่วย แนะนำให้ไปดูเรื่องลำลำต่อกลอนของภาคอีสานนะพี่น้องเด้อ
อืม
คันคันผู้ใดอยู่ภาคภาคกลางก็ดีเนาะภาคใต้ภาคเหนือก็ดี น่า น่าค้นหาน่าฟังน่าดูมัน
ประเพณีใครประเพณีมันเนาะ
มันเกี่ยวกับไม่ละทิ้งพ่อแม่แม้กระทั่งตอนตาย
อืม
อืมมันเป็นแบบนี้
แล้วทำทุกปี
อืม เบิดก็บ่ได้ระยะมันแม่นอีหลี <laughs> พี่น้อง ของ ความเชื่อแต่พ่อแต่แม่มา เท่าคุมื้อนี้ล่ะพี่น้องเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดกัน
อืม
ลูกหลานก็สืบต่อเนื่องกันมาเนาะว่าเนาะ
อืม
เฮ็ดตามกันมา
อืม
แม่แม่แม่เพิ่นเอิ้นหยังก่อนแม่ เขาหยังก่อ แจกกล้องแจกข้อเขาหน่อยแม่หยังก่อ อืมเดี๋ยวพี่น้องผมถามแม่ยายล่ะแม่ยายว่าเขาไปรับดินพี่น้อง
จักแม่นบ่แม่น
เนี่ย
อืมขอประดับดินก็ข้าวสากเนาะ
บ่กล้าบอกแล้วบ่กล้าบอกแล้ว
จะมีตอนกลางวันกับตอนกลางคืน กลางวันน่ะจะเป็น อะไรไม่รู้อ่ะข้าวสากหรือข้าวประดับดินตอนคืนก็ เนี่ยแหละสองชื่อนี่แหละ
ตอนนี้พอกลางเว้นมันเป็นเขาไปรับดินเนาะ
อืม
พี่น้อง
อร่อยเลย
ปลาเผาโดนๆกินเทื่อแซ่บ
อืม หืม
ว่าอยู่ก็บอกจริงๆนกเอี้ยงนกขุนทองนั่นเลย
อืม
เป็นนกเอี้ยงนกขุนทองนะพี่น้อง บอกจนคานหมอลำพุ่นแหละ <laughs>
<laughs> วันนี้เน้น เน้นกินผักเพราะว่า อยากกินเป็นเมี่ยง ครับ เออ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 โดนแม่นะ โดนแม่เด้อ นี่ผู้เฒ่า แล้วเพิ่นก็มักกันเดะ เจ้ารู้อยู่บ่เพราะว่าวันชุมนุม <laughs> วันชุมนุมของเขา
อืม อืม อืมนั่น
เขาสิ เขาสิเอาห่อข้าวมา มาล้อมวงกันแล้วก็เฮ็ดกันอยู่ตะแคร่น่ะ <laughs> แม่ย่าแม่ย่า
แต่ว่า บ้านผมน่ะสมัยแต่ก่อนเขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าเฮ็ดเองอยากให้พ่อแม่กินหยังเขาเจ้าก็เฮ็ดเอง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อเอาก็ได้เฮ็ดล่ะบางคนสำหรับบางคนที่ยากนะ
อืม
สำหรับบางคนที่บ่มีเวลาผู้ใดมีเวลาเพิ่นก็เฮ็ดเองนะพี่น้องมันเคยเฮ็ดบ่
รับจ้างทำ คนทำเยอะ กบเขียด ปิ้งปลา
อืมแม่น
แจ่วปลาแดก ก้อยเกย หยังอีก
หลายอย่าง
พริกกระเทียม หอม ผักเผือกนี่ เพียบ
ของหวานของคาวว่าซั่นซะพี่น้อง
อืม ของวงของหวานข้าวต้มขนม แบบว่าเพิ่นมักกินอิหยังจ้าพี่น้องจ๋า ก็เพิ่นมักกินหยังก็ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
เพิ่น
ก็ใส่ไปนะ
อืม
อืม ส้มงัว ส้มเนาะ
แล้วแต่
แหนม อือหือ แต่ก่อนเพิ่นมักกิน เราก็ใส่ไปจ้ะ แต่ว่ากบเขียดปิ้งปลานี่บ่ขาดนะ แม่นบ่แบบ <laughs> ใส่ก็ใส่เป็นขาโอ้ยเลยพี่น้อง <laughs> ใส่ก็ใส่เป็นขาโอ้ยเลยเดะ <laughs> ใส่เป็นขาโอ้ยเลย
อืม
อือ อุ๊ยแซ่บ บ่ได้กินโดนเนาะ
อืมขี้ปลาขมเป็นตาซังคือหยังขี้ปลาขมบ่คืออันนั้นเด้บ่คือจั่งเพี้ยเด้พี่น้องขี้ปลา
อืม อยู่นี่แหละแม่ อืม แซ่บเว้ยอ้วน
ลูกกินเพื่อ
อืม
ครับเพื่อว่า หัวปลามัน อืม
อืม อืม
โอ้ยายแต่คู่มือนี่เพิ่นเอาใบเตยยัดเด้พี่น้อง มันต้องใช้ใบตะไคร้หอม
<chuckles> มันถึงไม่คาวอ่ะ
พิสูจน์เด้นี่อืม มากินสุดท้ายจังหูได้กินใบเตย
<chuckles>
พิสูจน์เด้
สูตรเพิ่นหรือเปล่า สูตรไผสูตรมันน่ะเนาะ
หอมต่างกัน
เนาะ ก็ยังว่าสูตรเพิ่น
บ่
อืม สูตรไผสูตรมันยังวะ การทำอาหารไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีผิดไม่มีถูก อยากใส่อะไรก็ใส่
เรากินแบบบ้านๆนะ หอมตะไคร้
เหมือนไข่เจียวเห็นไหม ปกติไข่เจียวเราต้องตีให้เนียนๆถูกไหม อืม บางคนไม่นะไม่ชอบ ตีแค่ให้แตกเฉยๆ แล้วก็ทอด ทอดเลย ไม่ชอบกินไข่เจียวเนียน <laughs> เหมือนไข่ดาวเหมือนกัน เห็นไหมฝรั่งอ่ะ เขาไม่ได้มานะมันทอดกรอบๆแบบบ้านเรา แล้วก็ไม่ได้มาใส่น้ำมันเยอะแบบนี้ บ้านเฮานี่ไว้ น้ำมันเบิดครึ่งขวด ทอดไข่ดาวต้องฟูๆกรอบ
บ่ใส่บ่ฟูแล้ว
ๆอืม ข้างนอกจะต้องเป็นสีน้ำตาลกรอบค่ะ อืม ข้างใน ต้องเป็นแบบไม่สุก บางคนก็ ไข่ดาวสุก อือแซ่บ
มาเล่มอีก เอาแม่
ฮะ ฮะ
ลาพี่ลาน้องแม่ <laughs> มาเล่มให้เพิ่นเบิ่งอยู่
จ้าพี่น้องจ้าอีกคำหนึ่ง
<laughs>
ผม
อืม
อืม จับเนาะ เอาละค่ะพี่น้องคะ ผู้ใส่อัน อันนี้ล่ะอิ่มแล้ว แต่เดี๋ยวเบสสิไปเล่มต่อค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ